เจ้าพ่อเสด็จแล้ว คุกเข่าแล้วรวย
ขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ประจำปี 2555 ระหว่างวันที่ 25-29 มิถุนายน พบกับขบวนแห่อันยิ่งใหญ่จากพลังศรัทธาของชาวสมุทรสาคร ในวันที่ 26 มิถุนายน และรอรับการแจกหมี่สิริมหามงคล ในวันเกิดเจ้าพ่อ วันที่ 29 มิถุนายน พร้อมรับชมมหรสพฟรีตลอดทั้งงาน ณ บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นสิริมงคลในงานแห่เจ้าพ่อหลักเมืองในปี 2555 เจ้าพ่อหลักเมืองเสมือนหลักชัย รวมนำชัยให้เจริญรุ่งเรือง